ความเป็นมาของเราก็เริ่มจากที่เราชอบทานสตรอเบอรี่แล้วก็เราอยากจะดูแลสุขภาพมากกว่าในเมื่อเรารู้ว่าคุณประโยชน์หรือคุณค่าของสตรอเบอรี่เนี่ยเขามีอะไรบ้างเนี่ยเราก็อยากให้ตัวเราเองแล้วก็คนอื่นๆที่เขาชอบทานสตรอเบอรี่เหมือนเราเนี่ยได้คุณประโยชน์ของสตรอเบอรี่ดังนั้นก็เป็นที่มาของที่เราเริ่มทำการเกษตรหรือว่าการปลูกสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นเกษตรอินทรีย์ ผู้บริโภคส่วนใหญ่เราได้ยินจากคนอื่นว่าสตรอเบอรี่นี่มีสารเคมีมากมันต้องอัพปุ๋ยอัพยาอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมาย แล้วความปลอดภัยของสตรอเบอรี่อยู่ที่ไหน แรกๆนี่เราคิดว่านะคะว่าเราต้องศึกษาในเรื่องของสตรอเบอรี่การปลูกสตรอเบอรี่แล้วก็ศึกษาในเรื่องว่านอกจากปลูกการดูแลแล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมเราไปศึกษาแค่ตัวไร่แต่จริงๆเราต้องศึกษาตลาดด้วย ความสมบูรณ์ของดินเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลยว่าถ้าในดินของเขามีแร่ธาตุอาหารที่สมบูรณ์เราดูแลเรื่องดินก่อนค่ะเราเริ่มจากการฆ่าเชื้อโรคในดินก่อนซึ่งเราต้องมีการไถเปิดหน้าดินเพื่อให้แสงแดดผ่านในตัวพื้นดินที่เราปลูกในไร่นะคะและหลังจากนั้นแล้วเราถึงหว่านพืชตระกูลถั่วเมื่อพืชตระกูลถั่วได้ที่แล้วนะคะความสมบูรณ์ที่เขาจะดึงไนโตรเจน มาเอ่อเพื่อให้กับพืชนี้ได้นะเราก็ไถกลบไถกลบแล้วก็เตรียมดินอย่างอื่นอีกนอกจากเราเตรียมดินเตรียมแปลงนะคะเราต้องคลุมแปลงโดยใช้ใบตองตึงคลุมวัตถุประสงค์อยู่สองอย่างเองก็คือหนึ่งคลุมหญ้า เพราะเราทำอินทรีย์ใช่ไหมคะเราก็ต้องคลุมหญ้าเพื่อไม่ให้มันออกอันที่สองก็คือคลุมความชุ่มชื้นในดินสตรอเบอรี่ต้องอาศัยความชุ่มชื้นนะคะเมื่อเมื่อคลุมใบสตรอเบอรี่เสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องเดินระบบน้ำเพื่อให้ความชุ่มชื้นโดยเราใช้วิธีต่อสายน้ำหยดนะคะหลังจากนั้นเราก็เริ่มปลูกปลูกแล้วก็ต้องเจาะรูเจาะรูตามระยะห่างเจาะรูเสร็จก่อนที่เราจะปลูก นอกจากดินที่เราเตรียมไว้คิดว่าสมบูรณ์ที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะลองก้นหลุมด้วยปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์ที่นี่เราจะมีสองอย่างนะคะ คือปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักแล้วก็หมักซากพืชซากสัตว์ผสมกันไป แล้วก็ใช้ อี เอ็ม กับน้ำตาล ส่วนปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ เราเลี้ยงไว้ตรงนี้นะคะ ในเรื่องของโรคต่างๆ ที่จะเกิดกับรากสตรอเบอรี่เนี่ยจะลดน้อยลง เพราะมีตัวจุลินทรีย์ที่คอยต่อสู้แทนนะคะ ถ้าไม่มีตัวนี้นี่คือรากเราอาจจะเน่า หรือว่าเราจะมีปัญหา แล้วก็เขาเสริมในเรื่องของธาตุอาหารให้เราสตรอเบอรี่เนี่ยเราจะปลูกด้วยไหล เราจะเริ่มปลูกช่วงเดือนกันยา แต่อย่าให้เกินกลางตุลา การทำไหลจากแม่พันธุ์ที่เราปลูกสตรอเบอรี่อยู่ ถ้าเราดูแล้วต้นไหนสมบูรณ์แข็งแรง เราก็จะ mark ไว้ แล้วเราก็จะจองต้นนี้แหละ เพื่อที่เราจะเอาไหลเขาไปลงแปลง เพื่อที่จะเอาลูกของที่เราลงแปลงน่ะ มาเป็นไหลในการปลูก season ต่อไป จะมีปัญหาพอส่งกลิ่นหอมของสตรอเบอรี่และสตรอเบอรี่ออกแล้วเนี่ยนะคะ นกเขาจะรู้ เขาก็จะไปจิกกินต้นที่แบบที่สุกแล้ว อันนั้นพวกเราก็จะต้องมีหุ่นไล่กามั่ง ไม้เคาะมั่ง ทำทุกวิถีทางหรือว่าแม้แต่เดินไปไล่เขา เราจะไม่ฆ่าสัตว์นะ บางคนเขาแนะนำว่าเอาตะข่ายขึงเลยบินมาก็ติด ติดก็คือตายใช่ไหม เราจะไม่ทำ ก็อาศัยไล่กัน ขับไล่กัน ไล่ทั้งคนไล่ทั้งหุ่นไล่กาก่อนที่เราจะปลูกสตรอเบอรี่เราต้องศึกษาว่ามีโรคอะไรบ้าง โรคของสตรอเบอรี่มีอะไร ศัตรูของเขามีอะไร ดังนั้นเบื้องต้นนะคะ เมื่อเราเจอเราแก้ปัญหาของเราไปก่อน แต่ถ้าเรามันไม่สำเร็จเราก็ต้องสอบถามกับผู้รู้ เขาก็จะช่วยให้การแนะนำเรา สตรอเบอรี่นี่มีโรคเยอะ มีตั้งสิบกว่าโรค ดังนั้นจะสังเกตดูว่าทุกเช้าพี่ขวัญจะไปเดินดูที่แปลง เพื่อสำรวจดูไล่ดูเดินดูว่าเออ แปลงของเรานี่มีโรคอะไรบ้าง หรือเกิดอะไรกับแปลงเราไหม แล้วก็บางทีเราเจอ เราก็จะดึงใบมา เพื่อให้รู้ว่าอันนี้มันคือโรคอะไรที่เกิดกับสตรอเบอรี่เรา แล้วก็แม้แต่แมลงทั้งโรคและแมลงนี่คือเป็นศัตรูที่สำคัญที่สุดของการทำสตรอเบอรี่จริงๆแล้วนี่ประวัติของสะเมิงเนี่ยนะคะ พื้นที่แถวเนี้ยอำเภอสะเมิงนี่จะเป็นสมัยสงครามเนาะ
สมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะตรงนี้เป็น
สงครามโลกครั้งที่สองจะเป็นฐานทัพของญี่ปุ่น
ใช่ เป็นฐานทัพของญี่ปุ่น ซึ่งถ้าดูจากประวัติ ประวัติศาสตร์แล้ว ประวัติศาสตร์จะบอกว่าที่เนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยเยอะ แล้วก็ยังมีตามที่โรงเรียนหรือตามที่ไหนก็ยังมีครูสอนภาษาญี่ปุ่นอยู่ สมมุติว่าถ้าต่อไปในอนาคตคนรู้จักไร่สะเมิงทองก็จะได้รู้ว่าแหล่งที่มามันคือที่อำเภอสะเมิง เพราะว่าเราเกิดจากที่นี่ ต่อไปแบรนด์ของเราอาจจะนะคะไปดังอยู่ที่กรุงเทพหรือที่ไหนก็ตามอะค่ะ แต่เราก็ต้องการให้รู้ที่มาว่าที่มาที่ไปอะของเรามาจากที่นี่ เราเกิดจากที่นี่
คำว่าตองน่ะเป็นภาษาเหนือ ถ้าแปลเป็นภาษากลางภาคกลางเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแปลว่าทอง ต้นกำเนิดของเราอยู่ที่นี่ก็คือ ก็คือไร่สะเมิงทอง
ก็คือมันจะต้องมีพื้นที่สำหรับปลูกสตรอเบอรี่ พื้นที่ในการที่รับลูกค้า ก็คือเราก็ต้องมีการตกแต่ง decorate ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปที่ลูกค้าจะต้องมาถ่าย หรือว่าจะเป็นบริเวณที่ร้านของเราที่ร้านกาแฟขายเอ่ออาหารอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีสิ่งที่น่าดึงดูดใจ เพราะฉะนั้นเราก็มองว่ากระแสที่ลูกค้าจะมาเนี่ย ก็คือเมื่อเข้ามาในไร่สตรอเบอรี่แล้ว เราอยู่ทางเหนือคือเนื่องจากเราทำเกษตรอินทรีย์ค่ะ เพราะฉะนั้นเราดูแลสุขภาพ เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าจริงๆแล้ว target group ของเราอ่ะก็คือกลุ่มที่รักสุขภาพ แต่ว่าจะใครที่มาเราก็จะให้บริการเท่ากันเหมือนกันเท่าเทียมกันทุกคนค่ะ แปรรูปของเรามันมันมีหลายอย่างนะคะ คือจากผลสดแล้วเราก็เอาผลเนี่ยมาแปรรูปโดยที่เราก็จะมาตากแห้ง การตากแห้งเนี่ยเราก็จะได้น้ำสตรอเบอรี่ออกมาด้วย อ่าเราก็ได้สองอย่างละ นอกจากนั้นเนี่ยก็เอาอีกส่วนหนึ่งไปทำแยมสตรอเบอรี่ได้ ซึ่งก็เป็นอย่างที่สามละ
อย่างข้าวผัดสะเมิงทองเนี้ย จริงๆแล้วมันเป็นข้าวผัดที่เราทำทานกันในครอบครัว เอ้ย มันขายได้นะ ใส่สตรอเบอรี่ไปหน่อยซิ ใส่โน่นไปหน่อยซิ เออ ทานแล้วมัน work อันนี้ก็คือที่มาหนึ่งเมนูละ เห็นได้ชัดเจนเรื่องการคัดสตรอเบอรี่ของพี่ ลูกค้าจะเอากลับกรุงเทพ ยิ่งเรายิ่งระมัดระวังนะ ลูกที่มีแผลนิดนึง มีรอยนิดนึง เราอย่าให้ลูกค้า เพราะกว่าลูกค้าจะไปถึง มันก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเสียไปถึงแม้ว่าจะสี่ห้าลูก ลูกค้าเสียผลประโยชน์ตรงนั้น แต่กลับที่กลับไปแล้วลูกค้าได้ทานครบทุกลูก มันเป็นอะไรที่พี่ว่ามันดีนะ แล้วเราก็ต้องรักษามาตรฐานในเรื่องของมาตรฐานแล้วก็คุณภาพสินค้าเราด้วย เราจะพิถีพิถันรวมทั้งการส่งให้ลูกค้าที่กรุงเทพ เมื่อเราส่งแล้วเราต้องตรวจความเรียบร้อยทั้งหมด คัดอย่างดีให้กับลูกค้าเมื่อถึงปลายทางลูกค้าต้องมี feedback กลับมาว่าโอเคเสียหายไหมอะไรยังไงไหมเราจะติดตามจนถึงกระบวนการที่ว่าลูกค้ารับแล้ว happy ว่าโอเคทุกอย่างเรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะฝากความร่วมมือในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมในการลด หรือว่าเลิกการใช้สารเคมี เพื่อสภาพแวดล้อมของชุมชนและตัวคุณเองอะค่ะ จะได้มีสุขภาพที่ดี ในอากาศในพื้นที่ที่เราอยู่ทุกคนที่อยู่จะได้อยู่และสูดอากาศที่ดีที่ไม่มีพิษ ไม่มีอันตรายต่อสุขภาพ เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย อาจจะฝากตรงนี้ไว้ค่ะ